สวัสดีครับ มาลอง receiver นะครับผมเป็นแอมยามาฮ่านะครับผมเป็นรุ่น DSP Z สิบเอ็ด นะฮะเนี่ยครับหน้าปัดสองชั้นนะครับผมเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ลองคอนเสิร์ต Eagle นะฮะ นะฮะลองกับอ่า ดี วี ดี Recording Pioneer นะครับผมเนื่องจาก ทางร้านไม่มี Blu-ray นะครับหมดเกลี้ยงเลยครับอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ ไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านหยุดทุกวันศุกร์ครับ อ่า front ใช้ พี เอส ดี ครับผมแล้วก็ surround ใช้เอ่อ Sencore นะฮะ center ใช้ของ Jamo ครับตัวเล็ก นี่นะฮะ สวยมากนะครับใหญ่มากหนักมากๆนะครับ อ่ารีโมทนะครับรีโมทก็จะมีสองตัวนะฮะ นี่นะฮะอันนี้เอาไว้ใช้โซนสองนะครับผม นี่ฮะรีโมทก็ลดเสียงนะฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ปกตินะฮะ นี่นะฮะ อ่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็ volume นะฮะ volume ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ลูกเล่นเยอะมากนะคะเลือกที่รีโมทได้เลยเป็น movie ก็ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะลูกเล่นเยอะมากเนี่ยฮะ movie อ่าสเตอริโอสิบเอ็ด channel สอง channel นะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้สิบเอ็ดเนาะ ออกสิบเอ็ดก็จะออกหมดเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ เนี่ยเลย surround decode นะฮะ ลูกเล่นเยอะมากครับผม อันนี้เป็น ที เอส เอ็กซ์ เนาะดูหนังนะฮะ เราจะประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผม เนี่ยครับด้านหลังนะครับต่อครบเซตเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ front surround center นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ อ่าเนี่ยครับ นะโอเคมันหนักมากครับ ลูกค้า หนักมากครับ ต้องยกคนถึงสองคนนะฮะต้องยกสองคนเพราะหนักมากจริงๆฮะ อ่าเดี๋ยวผมเลือกไปช่อง ซี ดี นะครับ ซี ดี ซี ดี ตอนนี้ผมก็ต่ออยู่นะ นี่ฮะ ซี ดี ตอนนี้ต่อกับเอ่อ Denon นะฮะ Denon ซี ดี นะครับ ออกสเตอร์ก็ได้ออกสอง channel ก็ได้นะฮะ นี่ฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับโอเคครับผมเสียงดีมากๆครับสวยมากครับ